Good morning ค่ะทุกคนกลับมาพบกับเอมี่อีกแล้วนะคะ ในรายการ Amy Journal ค่ะ วันนี้นะคะมี่ยังอยู่ที่เมือง Jasper นะคะรัฐ British Columbia ประเทศแคนาดาค่ะ เช้านี้นะคะเรากำลังเดินทางกันไปที่ Jasper SkyTram นะคะ ซึ่งเป็น tram หรือว่ารถกระเช้าที่ขึ้นไปบนภูเขานะคะ ที่มีระยะทางยาวมากๆ แล้วก็สูงที่สุดในเมือง Jasper เลยนะคะ เดี๋ยวมี่จะพาไปชมบรรยากาศนะคะ ว่าเมือง Jasper เนี่ยจากมุมสูงเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ Jasper SkyTram แล้วนะคะ มี่ก็กำลังจะเดินขึ้นไปด้านบนนะคะ นี่เรามาก่อนเวลาครึ่งชั่วโมงนะคะ แต่ว่าเขาแนะนำว่าให้มาก่อนเวลาที่เราจองไว้อะยี่สิบ นาทีนะ เพื่อที่ว่าจะได้แบบเตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ นี่ Sky Tram Ticket Jasper SkyTram อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวให้ดู Hi. Um, I already booked the ticket last night, so uh, you just need a confirmation number, right? Okay. Win confirmation number. ก็เมื่อสักครู่นี้นะคะ ทางเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเราจะยังขึ้นไปหรอ เพราะว่าวันนี้ฝนตกนะอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเขาสามารถ rebook ให้เป็นวันอื่นได้นะคะ แต่เนื่องจากว่าวันนี้เราอยู่ที่ Jasper เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ มี่ก็เลยบอกว่ายังไงเราก็ต้องขึ้นไปค่ะ เพราะว่าเราก็คือพรุ่งนี้วันนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วไงเราก็เลยบอกว่าเออยังไงวันนี้เราก็ต้องขึ้นนะ ก็เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันนะคะ ก็ตามสถานการณ์เนาะเอ่อทุกวันก็สวยเหมือนกันหมดนะคะ วันนี้ฝนตกก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะได้ตั๋วมาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะเตรียมตัวขึ้นไปข้างบนกันค่ะ เราต้องเดินไปทางไหนเอ่ย อ๋อโอเค เนี่ยค่ะ ไปทางนี้เลย pre-boarding นะคะ
How's it going there?
Hello. Hi. For three people?
Of course, yep.
Yes.
Those.
โอเค ตอนนี้เราก็สแกนตั๋วเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนกันค่ะ
Yeah, it's just, it's just sort of die that way at least tomorrow. It's You. So my name's Devin. I am gonna be your flight operator for the ride up. We do got some nice thick clouds around us today, so there is a little bit of reduced visibility. The SkyTram here, we take you on Whistler's Mountain. Uh, the lower station starts at one thousand two hundred fifty-eight meters above the sea, and then the upper station is two thousand two hundred sixty-three meters above the sea.
ตอนนี้เราถึงที่ station ด้านบนแล้วนะคะ เดี๋ยวกำลังจะเดินออกด้านนอกแต่หิมะตกแล้ว
Alrighty, just watch
ตอนนี้นะ คะ
And here we are. Welcome to your winter wonderland in August.
อ้า <laughs>
Thank you.
Snowy in August.
<laughs>
This is called summer snow, everyone.
No problem. Thank you guys.
Wow, it's snowing. หิมะตกค่ะ ตอนนี้หิมะตกแรงมากเลยนะคะ อันนี้คือเขาเรียกว่าเป็น August Snow นะคะ หรือว่าเป็นช่วง Summer เขาเรียกว่า Summer Snow นะคะ ตอนนี้คือเนื่องจากว่าเราอยู่บนยอดเขานะ ทำให้หิมะตกแรงมากนะคะวันนี้ ด้านล่างนะคะ บนพื้นก็คือจะเป็นฝนตกนะคะ แต่ว่าบนยอดเขาตอนนี้นะคะ หิมะตกแรงมากค่ะ ก็ทำให้เราไม่เห็นบรรยากาศด้านล่างนะ แต่เราได้มาเล่นหิมะแทน จากจุดนี้นะคะ เราสามารถที่จะ hike ไปที่ Whistler Summit ได้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่า Whistler Summit Trail ก็คือจากจุดนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ hike ไปได้ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรนะคะ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตร แต่ว่าวันนี้เราคง hike ไม่ไหวอะ เพราะอากาศเย็นมากเลยค่ะ แล้วก็หิมะตกตลอดเวลาเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวมี่ก็จะเดินทางกลับเข้าไปที่คาเฟ่แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มหนาวมากๆแล้ว แล้วก็หิมะตีหน้าตลอดเวลา ตอนนี้คือหน้าเปียกมาก วันนี้เขาว่าหิมะจะตกทั้งวันเลยนะคะ เราไปหาอะไรดื่มกันดีกว่า เข้ามาค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามานั่งบนนี้นิดนึงแล้วกันตอนนี้รถมาแล้วนะคะ ด้านหลังนี่ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถทรัมคันนี้กลับลงไปด้านล่างนะคะ
Merry Christmas, guys!
Merry Christmas <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะลงไปด้านล่างแล้วนะคะ ก็คือทางทรมนะ มีเราสามคนนะคะ แล้วก็เจ้าหน้าที่อีกหนึ่งคน Thank you so much.
Thank you very much. Hey, thank you. See you later.
Bye. <laughs> ตอนนี้เราลงมาถึงที่พื้นดินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวเดินทางไปเที่ยวที่อื่นต่อนะคะ ก็ยังไงวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ มาดูกันว่ามี่จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนพร้อมสายฝนอันชุ่มฉ่ำค่ะ